แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะรางวัล PM Export Award 2000 ค่ะโดดเด่นนะคะทั้งด้านสินค้าและบริการประเภทต่างๆค่ะ โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็น
รางวัล Prime Minister's Export Award รางวัลเกียรติยศสูงสุดของรัฐบาล ที่มอบให้แก่ผู้ประกอบการส่งออกดีเด่น ที่มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าและบริการ การค้า พร้อมสร้างสัมพันธ์ทั่วโลก เพื่อเปิดประตูโอกาสให้ประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์จึงเดินหน้าด้วยนโยบาย ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
ในนามของกระทรวงพาณิชย์ ผมขอขอบพระคุณนายกรัฐมนตรี ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณ <coughs> และมอบรางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่น ประจำปี 2566 หรือ Prime Minister's Export Award 2023 มีเป้าหมายสนับสนุนและให้ความสำคัญแก่ผู้ส่งออกสินค้าและบริการของไทย
Food and Drinks Public Company Limited บริษัท Food and Drinks จำกัดมหาชนค่ะ Fortune Parts Industry Public Company Limited บริษัท Fortune Parts Industry จำกัดมหาชน Global Food Trading Company Limited บริษัท Global Food Trading จำกัด ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ กัด เติม Nature Industry Company Limited บริษัทเติม Nature Industry จำกัดค่ะ นี่คือ 6 รางวัลนะคะสำหรับประเภทแรก Best Exporter ค่ะ ต่อกันด้วยรางวัลแบรนด์ไทยยอดเยี่ยม Best Thai Brand 10 รางวัลนะคะ ได้แก่ Seppe Public Company Limited บริษัทเซเป้จำกัดมหาชนค่ะ SCG Ceramics Public Company Limited บริษัท SCG Ceramics จำกัดมหาชน Silic Corp Public Company Limited.
ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ผู้ประกอบการและแขกผู้มีเกียรติ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่นประจำปี 2566 Prime Minister Export Award 2023 ในวันนี้ และผมขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน ภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจการค้าที่เปลี่ยนแปลงและมีความผันผวนตลอดเวลา ทำให้ประเทศไทยต้องตื่นตัวในการพัฒนาเศรษฐกิจในทุกๆมิติ หนึ่งในนั้นคือภาคการส่งออกที่สร้างรายได้ให้เข้ากับประเทศเป็นจำนวนมาก ผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้สามารถแข่งขันได้ภายใต้บริบทโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างตลอดเวลา รัฐบาลเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการในการดำเนินธุรกิจเพื่อเพิ่มโอกาสในการส่งออก เน้นการสร้างรายได้เข้าประเทศ โดยใช้การทูตเชิงรุก สร้างเครือข่ายทางการค้ากับต่างประเทศด้วยการเจรจา จากการได้รับความร่วมมือจากภาคการค้าเพิ่มขึ้น เพื่อหาตลาดใหม่ๆ และรักษาตลาดเดิม รวมถึงทั้งตลาดเพื่อนบ้าน โดยพัฒนาสินค้าด้วยการเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ สร้างอัตลักษณ์ความเป็นไทยและสินค้าในภาคเกษตร รัฐบาลใช้คำว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ สร้างการเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่ม และเพิ่ม productivity โดยใช้นวัตกรรม รวมทั้งสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการยุคใหม่ ให้มีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการที่มีขีดความสามารถในการแข่งขัน มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจน และมีความสามารถในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน นอกจากนี้รัฐบาลส่งเสริมนโยบายซอฟต์พาวเวอร์โดยมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เพื่อเฟ้นหาศักยภาพและยกระดับคนไทยให้กับแรงงานที่มีทักษะชั้นสูง และเปิดตลาดใหม่ใน 11 ภาคอุตสาหกรรม โดยมุ่งสานต่อนโยบาย Carbon Neutrality เป็นแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนเปิดประตูการค้าภายใต้กฎหมายและกฎระเบียบใหม่ ที่เอื้อต่อความยากง่ายในการประกอบธุรกิจ ทั้งหมดนี้เพื่อให้เศรษฐกิจฐานรากของประเทศเข้มแข็ง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาส ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกมีความพร้อม รับมือการเปลี่ยนแปลง ปรับตัวเปลี่ยนกลยุทธ์และพัฒนาสินค้าและบริการให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของโลก รางวัล Prime Minister Export Award ที่ทุกท่านได้รับในวันนี้ ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุด และเป็นรางวัลเชิดชูผู้ประกอบการไทยที่มุ่งมั่น ทุ่มเท เพื่อพัฒนาสินค้าและบริการให้มีคุณภาพในมาตรฐานในทุกมิติ เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ทั้งด้านการประกอบธุรกิจนวัตกรรมแบรนด์ การส่งออก การออกแบบและคุณภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพและส่งเสริม การดำเนินธุรกิจที่มุ่งเน้นความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม และธรรมาภิบาลสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของ SDG ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณกระทรวงพาณิชย์ที่ขับเคลื่อนโครงการรางวัลผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกที่ดีมาต่อเนื่องเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการไทยทุกๆสาขา เพิ่มเติมนะครับ แล้วในกลางเดือนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เองจะทำงานร่วมกับกระทรวงต่างประเทศ เพื่อเชิญทูตพาณิชย์และก็เอกอัครราชทูตจากทั่วโลกกลับมาประชุมใหญ่ เพื่อให้นโยบายในการที่จะช่วยผู้ส่งออกทุกท่าน มีการเปิดตลาดที่ดีขึ้นที่รวดเร็วขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็มีทูตพาณิชย์เป็นผู้นำในการเป็นหัวหอกในการที่จะพยายามหารายได้เข้าประเทศ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกท่านได้เร่งทำงานต่อไปเพื่อการแข่งขันที่สูงขึ้นในตลาดโลก ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันรักษามาตรฐานการดำเนินธุรกิจ เพื่อเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ใช้ต่อยอด เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนภาคส่งออกของไทยให้เติบโต และเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินค่ะขอเรียนพิธีมอบรางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่น ประจำปี 2566 ได้มีความภูมิใจจากการพัฒนาตนเองจนสามารถและนอกจากนี้นะคะในวันนี้ทุกท่านยังได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินอีกด้วย ทั้ง 40 ท่านนะคะ ที่รับรางวัล Prime Minister Export Award ในปีการตัดสินรางวัลในปีนี้ Exporter ธุรกิจ BCG ส่งออกยอดเยี่ยม Best Design รางวัลการออกแบบยอดเยี่ยมค่ะ และธุรกิจบริการยอดเยี่ยม Best Service Enterprise รวมไปถึงรางวัลสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม Best OTOP ด้วยนะคะและที่ขาดไม่ได้รางวัลสินค้าฮาลาลยอดเยี่ยม Best Halal อีก 4 รางวัลด้วยค่ะ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันในโอกาสพิเศษนี้นะคะ Factor that has helped drive the Thai economy. The Prime Minister's Export Award was established in 1992 by the Ministry of Commerce, Royal Thai Government, to acknowledge the country's outstanding exporters. The award's primary objective is to invigorate the Thai economy through brand development. เอาละค่ะเรียบร้อยนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งหนึงให้กับผู้รับรางวัลทุกท่านในปีนี้นะคะ และขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา
ต่างๆมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราขาดเรื่องของโน้ตฮาวครับเราชำนาญในเรื่องการผลิตเราเอา ได้หมดเลยครับ อันนี้คือเก่งๆนะครับ บริษัทเราสร้างของภาพปีหนึ่งที่เป็นภาพปีหนึ่ง แล้วได้แม็กซ์
เดี๋ยวขออนุญาตครับท่านตรงนี้ครับ